ค่ะ พี่น้อง ชมความงามกันจ้ะ เดี๋ยวเนี่ยมันบานแค่นิดหน่อยนะพี่น้องแต่ว่าทุ่งข้างหลังนู้นนะพี่น้องนู่นน่ะเนอะที่เหลืองเยอะๆมันบานเยอะแล้วค่ะ นะแถวนี้ยังไม่เต็มที่นะแถวนี้ ยังมีอันจุมๆอยู่เห็นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวอีกสักหน่อยนี่มันจะแบบเหลืองจอดกัน ถ้ามันเหลืองจอดกันเมื่อไหร่เดี๋ยวก่อนจะพาพี่น้องมาเที่ยวอีกทีนึงนะคะ ตรงโน้นมีรังผึ้งพี่น้อง นี่รังผึ้งชาวบ้านเอามาปล่อยเอาไว้ให้มันทำน้ำหวาน ไปกันค่ะเรามีเวลาพอวันนี้ พาพี่น้องเดินแป๊บ โอ้ยต้นอวบๆอันอยากหักไปลวกซะแล้วสิเนี่ย แต่ไม่เอานะคะ เดี๋ยวมันมียงมียาอันตราย พาพี่น้องชมเฉยๆจ้ะของเพื่อนบ้านยายกรเองนะเนี่ย เนี่ยอยู่ติดกับบ้านยายกรจ้าดอกไม้พวกนี้อยู่ติดกับบ้านยายกร ของเพื่อนบ้านจ้ะ ข้างหลังนู้นมันสวยมากเลยอ่ะ อู้นี่ค่ะเดี๋ยวยายกรให้พี่น้องดูรังผึ้งนะ สวยได้ใจจริงๆ ดอกคะน้าสวยสวยสวย นี่ค่ะโอ้สวยไหม สวยตามท้องเรื่องจ้ะเพื่อนๆ ชอบใจ ไปค่ะ อากาศดีธรรมชาติสวยวันนี้ พาพี่น้องมาชมผึ้งค่ะ หูยบินยั่วเยี้ยไปหมดเลยเพื่อนๆของเพื่อนบ้านนะนี่ ผึ้งเพื่อนบ้านเอามาปล่อยค่ะ เขาให้มันผสมเกสรกับดอกอันนี้ดอกครับนะคะ เดี๋ยวก่อนไม่เข้าไปใกล้มันนะคะ นะ โอ้โหเนี่ยเต็มไปหมดเลย นี่ ทุ่งครับสวยๆจ้า อีกเรน โอ้ ชมบ้านผึ้งเสร็จแล้วก็ชมดอกไม้สวยๆจ้าเพื่อนๆแบตเตอรี่ยายกรก็จะหมดแล้วด้วยโอ้โหเสียดายจริงๆเลยเนาะ อู้ ดอกไม้สวยจริงๆค่ะ นะคะ ต้นครับของเพื่อนบ้านจะอันนี้ของเพื่อนบ้านค่ะ มาชมอีกฝั่งนี้รู้ว่ามันสวยสุดลูกหูลูกตาเลยเพื่อนๆ เยอะมาก นะผึ้งบินผ่านหน้ากล้องวุกวิกวุกวิก พาชมทุ่งครับค่ะทุ่งดอกครับนะคะเพื่อนๆ ทุ่งดอกครับของเยอรมนีจ้า ได้ดั่งใจ สุดลูกหูลูกตาพี่น้องโอ้ยเพิ่งบินยั่วเยียไปหมดแล้วจ้ะ โอ้ย เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายกรด้วยนะจ๊ะ สำหรับ วันหยุดของอาทิตย์นี้พาชมทุ่งดอกครับ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า จากลาท่านผู้ชมไปแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจกันให้ยายกรด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวรอบหน้ายายกรจะพามาดูช่วงที่มันบานสะพรั่งค่ะเราไปกันแล้วค่ะจากลาท่านผู้ชมแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายนะจ๊ะ ชมดอกเคียเซอร์จ้าเคียเซอร์ ว่าขี่จักรยานมาสำนีกับสิตาย เมื่อยเด้ค่ะ จักรยาน มาชมดอกไม้ซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องค่ะนะ ดอกเคียเซอร์สวยๆจ้า มันมีผึ่งมาตอมเลยพี่น้องมันไก่บ้านโพด นี่ก่อนมาไก่บ้านเถอะเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ มาอยู่ใกล้ๆพี่น้อง ตั้งนี่ต้นตามนี่ นี่ก่อนจะต้องอุ้ยนี่มีผึ่งอยู่ได้ล่ะนี่ ผึ่งห้างใดบุแตกมาเนาะ นะพี่น้อง โอ้ยพามาส้มดอกไม้ซื่อๆเด้อจ้าดอกไม้เหลืองดอกไม้ขาวอันนี้ดอกไม้ขาว ดอกเคียเสือสวยๆจ้ะพี่น้องพูดนะ ต้นนี้หมากใหญ่ใหญ่ได้พี่น้องมายี่ก่อนมาขึ้นหมากมันสุปีค่ะเนี่ย หมากมันทอโป้นิ้วโป้พุ่นพี่น้อง เบิดสุต้นเลยอยู่นี่หมากใหญ่พันใหญ่นะคะแซ่บแห้งยี่ก่อนสิมาเก็บล่ะค่ะจังหน่อยมันเป็นหมากได้นี่ มันบานโดนเติบแล้วเริ่มจะโรยร่าแล้วค่ะนี่ โอ้ยงามงามพี่น้อง สวยทั้งหนอกดอกหมากก็อร่อยด้วยเนาะเคียเซอร์ค่ะเคียเซอร์ ดอกเคียเซอร์จ้า ดูพี่น้อง โอ้ยมือหยุดก็มาหาชมวิวทิวทัศน์ธรรมศาสตร์สันแล้วเนาะ โอ้ยไปจ้าคลิปนี้ผ้าส้มดอกไม้เต็มๆเลย แต่ผู้ใดฮัก นะคะอย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ ไปแล้วจ้าจุ๊บจุ๊บ ดูทุ่งดอกผักค่ะ หงขาวตอนนั้นบินไปแล้วเบิร์นไปแล้ว ทุ่งดอกผักสีเหลืองอะเพื่อนๆ ใครขยันมาเก็บนะคะ ใครขยันมาเก็บเอาเลย กินได้ปลอดภัยไร้สารพิษจ้า ของดีตามท้องทุ่งค่ะเพื่อนๆ สุดยอดเลยนะคะ